มาดูตัวอย่างวันนี้ครับ ต่างจากที่เคยทำตรงไหนครับ
มีวงเล็บครับ
มีวงเล็บแบบ
มีวงเล็บแล้วยังไงต่อครับที่ต่างกัน ต่างกันตรงไหนครับลองดูดิ ปกติที่เราทำเนี่ย ที่เราทำไปเนี่ย ดูดิดูความแตกต่างดิต่างกันตรงไหน
-14
ปกติที่เราทำเนี่ยระหว่างตัวเลขเนี่ย มันมีเครื่องหมายแค่เครื่องหมายเดียวถูกป่ะ ใช่ไหม แต่คราวนี้ระหว่างตัวเลขมันมีเครื่องหมายอยู่สองเครื่องหมายใช่ไหมครับ อย่างนี้อ่านว่า-25 -32 -16 24 -30 บวก25แต่แบบเนี้ยมันอ่านว่า28บวกด้วย-14 28บวกด้วย-14นะครับถ้าเราจะเอาการกระทำแบบดำเนินการง่ายๆเลยสองเครื่องหมายมันทำยาก เปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียวซะ เปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเดียวซะนะครับโดย เครื่องหมายต่างกัน ต่างกันนะต่างกันเป็นลบเหมือนกันเป็นบวกอันนี้ต่างกันหรือเหมือนกัน
ต่างกัน
ต่างกันครับ
ต่างกันแสดงว่าเป็นลบเราก็จะได้เป็น28 ลบ
14
14งงไหม งงไหมครับเครื่องหมายต่างผมเรียกว่าเครื่องหมายชนกันแล้วกันนะครับเพราะมันอยู่ติดกันเครื่องหมายต่างกันชนกันเป็นลบนะครับ28 ลบ 14ได้เท่าไหร่ล่ะครับ
14ครับ
ก็ได้
สี่ครับ
14ครับ
14นะครับ14
14
ข้อที่2ข้อ2ต่างจากข้อ1ตรงไหนครับ
เครื่องหมายลบหมดครับ
เหมือนกันใช่ไหมเครื่องหมายต่างกันชนกันเป็นลบ
ลบ
เครื่องหมายเหมือนกันชนกันก็ต้องกลายเป็นอะไรครับ
บวกครับ
บ
บวกครับ
วกเท่าไหร่ครับ13
3
คุณก็จะได้เป็นลบ35บวก13ได้เท่าไหร่ครับ
48ครับลบ48
ลบ
เท่าไหร่ครับ
ลบ 48
ลบ 48ครับ
เครื่องหมายต่างกันตัวเลขออกมาทำไมกัน
บวกครับ
บวกกัน
บวก
ต่างกันต่างกัน อันนี้ลบอันนี้บวก
ต่างกัน ต่างกันลบครับ
เอามาลบกันนะครับนะ35ลบ13เหลือเท่าไหร่ครับ
อืม
22ครับ
เหลือ
22ครับ22
22แต่ข้อนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นบวกครับ
เป็นลบครับ
บวกหรือลบ
เป็นลบ
เป็นลบเพราะว่าอะไรครับ
ลบครับ เพราะ13 น้อยกว่า 35ครับ
เครื่องหมายต่าง
ใช่ตัวลบมันมากกว่านะครับตัวลบมันมากกว่าผลลัพธ์ก็ต้องเป็น ลบด้วย
ลบครับ
นะครับ หลายคนบางทีเนี่ย ผมเข้าใจว่าบางทีคุณยัง บวกลบจำนวนเต็มเนี่ยคล่องบ้างไม่คล่องบ้างแต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยคุณก็ได้ฝึกการบวกลบจำนวนเต็มคุณไปเรื่อยๆนะครับนะไอ้พวกนี้ถ้ามันไม่ได้ทำนานๆเดี๋ยวมันก็จะ
ลืม
ความคล่องมันก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ทำไงครับบอกมาสิ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนถูกไหมถ้ามีสองเครื่องหมายเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้มันเหลือแค่หนึ่งเครื่องหมายนะครับหลักการมีแค่สองอย่างครับ
ครับ
ต่างกันชนกันเป็นลบเหมือนกันชนกันเป็นบวกพอมาถึงขั้นตอนเนี้ย
ลบ บวก
คุณก็บวกลบตามที่คุณเคยเรียนมาถูกไหมใช่ไหมครับตามปกติ อันนี้ก็ได้ลบ
ลบ
25ทำไมครับ
อ่า บวกครับ
ลบ
ต่างกันชนกันเป็น
ลบ
ลบครับ
ลบเท่าไหร่ครับ
ลบครับ ลบ32
32ทีนี้ลบ 25ลบอีก32ก็จะได้
สอง
ลบเท่าไหร่ครับ
ลบ7ครับ
17ครับ
เท่าไหร่
17ลบ 17
ลบ7 ครับลบ7
เออ
เครื่องหมายเหมือนกัน
ลบ 7ครับ
เดี๋ยวเครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมครับเครื่องหมายเหมือนกันเอาตัวเลขมาทำไมกันครับ
รวมกัน
บวก
รวมกัน25รวมกับ32เป็นเท่าไหร่ครับ
57ครับ
57นะครับ57นะ ต่อนะครับยกตัวอย่างต่อวันนี้เราจะเอาแบบเนี้ยเราจะเอาแค่เนี้ยนะครับนะ ตัวอย่างที่3ทำไงครับ มีเครื่องหมายชนกันเยอะแยะเลยใช่ไหมเวลามองโจทย์เราก็ดูว่ามีเครื่องหมายชนไหมถ้ามีเครื่องหมายชนเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นเครื่องหมายเดียวซะก่อนนะครับคุณก็ได้เป็นลบ25
ลบ
ลบลบเป็น
บวก
บวก
บวกบวกเท่าไหร่ครับ
ลบ
บวก12
บวก
2 บวกชนลบได้
บวก 12
ลบ
ลบลบเท่าไหร่ครับ
ลบ14ครับ
ลบ14นะครับแล้วคุณค่อยคิดออกมาทีหลัง ลบ25บวก12หรือจะเอา12ลบ14ก่อนก็ได้ เท่าไหร่ครับ12ลบ14
เหลือสองครับ
ติดลบสอง
ติด
ติดลบ2 เพราะตัวลบมากกว่า
สอง
สอง
ใช่ไหม ลบ 25ลบอีก2เป็นเท่าไหร่ครับ
ครับ ลบ 27
27
ลบ27โอเคนะครับลบ27นะ ตัวอย่างที่4ทำไงก่อนอันดับแรก เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะครับเราก็จะได้เป็นลบ36บวกชนลบเป็น
ครับ ลบเอ้ย
ลบใช่ต่างกันชนกันเป็นลบ บวกชนลบเป็น
ลบครับ
ลบ19นะครับตอนนี้พอเปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บเครื่องหมายก็ เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมพอเครื่องหมายเหมือนกันหมดเลยแน่นอนเอาตัวเลขทุกตัวมาทำไมกันหมดเลยครับ
อืม บวกว่าครับ
มารวมกันหมดเลยนะครับแต่แน่นอนผลลัพธ์ต้องเป็นจำนวนอะไรแน่นอนครับ
จำนวนลบ
จำนวนลบแน่นอนเพราะทุกตัวเป็นลบหมดเลยใช่ไหม
ลบครับ
36รวมกับ35
71
หก
71
71
นะ
71
71
ครับ
รวมแล้วได้ลบ71ลบ71
วันกูเรียกไปแล้ว
ลบอีก 19ครับ
90ครับ
90
90
ลบ
ครับลบ90ครับ
90นะครับลบ90
ขอชิ้นเดียวไอ้เหี้ย บุญคุณสูง
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมทำได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ครับ
มาดูอีกสักสองตัวอย่างเดี๋ยวผมจะให้การบ้านแล้วนะ
ไม่รู้
เออว่ะ กูไม่ได้เปิดเน็ต กูไม่ได้เปิดเน็ต เปิดเน็ต ห้อง
มึงก็พูดว่าไวไฟสัตว์
ข้อที่5ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนถูกไหมครับถ้าเครื่องหมายชนกันก็เปลี่ยนเครื่องหมายไม่ชนเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ได้ลบ19 ทำไมครับ
ลบ 22ครับเพราะเครื่องหมายชนกัน
ใช่ชนกันลบ22
บวกครับบวก
บวก 13อันนี้ต้องเปลี่ยนไหมครับ
สาม ไม่ครับ
ไม่
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะมันมีเครื่องหมายเดียวใช่ไหมเครื่องหมายไม่ได้ชนกันนะครับคุณก็ทำถ้ามันมี4ตัว เราก็พยายามจับคู่ก่อนเอาที่มันรวมมันได้ก่อน อันนี้ ลบ19ลบอีก22ได้ลบเท่าไหร่ครับ
41
ได้ลบ41อันนี้ก็รวมกันได้ครับ เท่าไหร่ครับ
บวก28ครับ
8
บวก 28นะครับลบ41บวก28ผลลัพธ์เป็นบวกหรือเป็นลบครับบอกมาก่อน
ลบครับลบครับ
ลบแน่เพราะตัวลบมากใช่ไหมลบเท่าไหร่ครับ
13ครับ
ลบ
13
13นะครับลบ13ได้ไหมได้ไหม
ครับ
ตัวอย่าง โอ้นี่คนเพิ่งจะเข้ามา แล้วจะเรียนรู้เรื่องมันเพิ่งจะเข้ามาเนี่ย
โดยเหี้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวทำการบ้านดีกว่าเรานะครับเหมือนเดิมนะครับ
นี่หิว
วันหนึ่งเราเรียนไม่เยอะแต่คุณต้องทำการบ้านส่งผมทุกวัน นะครับนะและแผ่นที่ทำการบ้านคุณเก็บเอาไว้ด้วยนะครับเก็บเอาไว้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยว เปิดเรียนเราก็จะมาเช็คกัน นะครับเราจะมาเช็คกัน แผ่นที่สั่งการบ้านผมก็จะเก็บไว้ทุกแผ่นแหละนะครับเดี๋ยวผมลืมว่าให้การบ้านอะไรไปบ้าง นี่คือการบ้านที่คุณต้องทำเหมือนเดิมครับ ทำใส่กระดาษเขียนชื่อนะครับแล้วก็ทำมาแล้วก็ส่งมาในกลุ่ม ไม่ใส่แต่คำตอบนะครับไม่ใส่แต่คำตอบผมอยากจะให้คุณเนี่ย แสดงวิธีทำด้วย นะครับแสดงวิธีทำด้วยแสดงวิธีทำในที่นี้ก็คือการ เปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมใช่ไหมครับเปลี่ยนเครื่องหมายทำทีละขั้นตอน นะครับเราจะไม่ใส่แต่คำตอบอย่างน้อยคุณต้องเปลี่ยนเครื่องหมายมาให้ผมดูก่อนว่ามันเปลี่ยนเครื่องหมายมันได้แบบไหน นะครับ โอเคมีคำถามไหมครับ ตารางวันจันทร์ยังไม่มานะเดี๋ยวถ้ามาผมจะส่งไปให้นะครับนะ มีคำถามไหมถ้าไม่มีผมจะถ่าย การบ้านส่งเข้ามาในกลุ่มให้แล้วคุณก็ใช้เวลาที่เหลืออีกครึ่งชั่วโมงตอนนี้ ทำการบ้านแล้วก็ส่งผมมา โอเคไหมครับ โอเคไหม
ครับ
งั้น วันนี้เราพอแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วจะพยายาม
สวัสดีครับ
ใส่คลิปลงไปให้นะครับ